เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Yohaha Hello กันแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมากับของเล่นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องรีวิวของเล่นนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพิเศษไม่มากก็น้อย เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ทั้งกิไม่ใช่ทั้งกาบุไม่ใช่ทั้งไฟส์นะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผม จะเป็นตัว DX ZERO THREE PROGRISEKEY and ZERO-THREE Driver Unit นะครับผมก็คือของ Series Kamen Rider Zero One นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมาจากเรื่องของ Kamen Rider Outsiders นะครับ ก็คือเป็น spin-off ของ Kamen Rider ที่เอาพวกเหล่าตัวร้ายมาอะไรอย่างนี้นะ ชิ้นนี้นะครับผมก็จะเป็นไอเทมแปลงร่างนะครับของ Kamen Rider Zero Three นะครับ ก็คือ ศูนย์สาม นั่นแหละ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นการรวมพลังกันของ Zero Two แล้วก็ Ark นะครับผมนะก็เป็นร่างที่หลายๆคนเนี่ยคาดไม่ถึงนะครับ ถ้าไม่มีข่าวลือหลุดมาก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะร่วมมือกันนะครับนะซึ่ง Zero One นะครับเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับผมในยุคของเรวะนะก็คือตีขนาบข้ามมากับกีสเลยนะแต่ว่าถ้าไม่ติดโควิดซะก่อนเนี่ยผมว่าเนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะดีกว่านี้มากๆเลยนะครับผมอ่ะหน้ากล่องนะครับก็จะเป็นหน้าของ Zero Three นะครับยืนอยู่ตรงนี้เหมือน วี สาม เลยเนาะแล้วก็มีรูปของเล่นนะครับผมก็คือตัว driver unit นะครับแล้วก็ตัว PROGRISEKEY นะครับตรงนี้แล้วก็มี Zero Three Rise ตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็บันไดนัมโคนะครับบันไดนะอ่ะด้านข้างฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าของ Ark นะครับนี่ยืนอย่างนี้มาเลยนะครับผมอยู่ใน Ark แล้วก็หน้าของ Zero Two นะครับผมยืนอยู่ในเสียแต่ว่าท่าเนี่ยเหมือนจะเป็นท่า Rider Kick หรือเปล่านะที่เอามาใช้ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน ด้านบนกล่องนะครับผมก็จะเป็นหน้าของ Zero Three นะครับผมกำลัง Big Brain นะครับเคาะสมองอยู่แล้วก็มี Subtitle ของเสียงแปลงร่างนะครับผม one one prediction two two intelligence three three circles go beyond one two three Kamen Rider Zero Three is there arc one one prediction ก็คือการคาดเดานะครับผม two two intelligence ก็คือเหมือนกับสติปัญญานะครับ three circles นะครับก็อาจจะสื่อถึงตัวกลมๆหรือเปล่าตรงนี้นะครับผมสามอันนะครับแล้วก็ go beyond one two three ก็คือไปให้ไกลกว่า หนึ่ง สอง สามนะแล้วก็ Kamen Rider Zero Three แล้วก็ Kamen Rider Zero Three นะครับผมแล้วก็ is there arc ก็คือมี arc อยู่ไหมนะครับ there is there are แปลว่ามีอะไรอย่างนี้นะเป็นคำถามก็คือสลับ is ขึ้นมาข้างหน้า there is is there arc นะครับ ผมชอบการเล่นคำมาก แต่ว่าที่ผมสงสัยคือทำไมไม่เอาเป็น one intelligence แล้วก็ two ที่เป็น prediction นะครับ เพราะว่าไอ้ zero two เนี่ย พลังของมันคือการคาดเดาถูกไหมล่วงหน้าก็คือ prediction แล้ว three ค่อย circles ทำไมสองอันนี้มันดูเหมือนจะสลับกันยังไงไม่รู้นะ แต่ว่านั่นแหละเขาเลือกมาแล้วนะครับอาจจะมีเหตุผลของเขานะข้างหลังนะครับผมก็จะเป็นหน้าของ ทั้ง สาม ร่างนะครับผมก็คือทั้ง สาม ตัวนะ zero two Arc แล้วก็ zero three นะครับ แล้วก็มีคำว่า zero three Rise ด้วยนะครับผมแบบนี้นะกล่องก็มีประมาณนี้นะครับผมดูของที่อยู่ในกล่องกัน อย่างแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นตัว Driver Unit นะครับผมก็คือตัวหน้าเข็มขัดของอ่า zero one Driver นะครับที่จะเปลี่ยนเป็น zero three Driver นั่นเองนะก็จะเป็น ศูนย์ นะครับแล้วก็ สาม แบบนี้นะแล้วก็พอเปิดมาปุ๊บ ก็จะมีวงกลม สาม อันเลย three circles นะครับผมแบบนี้จะเป็นเหมือน Double Typhoon วี สาม นะครับผมด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตอนที่ได้มาเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับมันง่อยมากเลยนะ คือมันแบบคือมันจะร่วงให้ได้เลย แต่ว่าอันนี้ผมโมไปแล้วนะครับ ผมติดแม่เหล็กไปเพิ่มนะสังเกตว่าตรงนี้นะครับมีแม่เหล็กด้วย แล้วก็อ่ามันอยู่ในเนี้ยคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ข้างในอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับ ผมว่าผมใส่แม่เหล็กเพิ่มไปตรงไหนบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ไหวจริงคือคว่ำทีแล้วมันก็ร่วงลงมาเลยเนี่ยอย่างนี้ผมติดไปแล้วมันก็จะไม่ร่วงแหละ ของ ศูนย์สอง ก็เหมือนกันนะครับผม zero two เนี่ยก็เหมือนกันเดะเลย ผมก็ต้องโมเหมือนกัน แต่ว่าที่ผมสงสัยคือไอตัว Arc Scorpion เนี่ยมันสามารถทำให้มันล็อกแน่นได้นะครับแก๊ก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 เลยอะทำไม ศูนย์สาม ที่ใหม่กว่า Arc Scorpion ถึงไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับพอล็อกปุ๊บอ่ะจะแน่นกว่า ศูนย์สอง นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องแก้อะไรแล้ว แต่ว่า ศูนย์สอง ผมต้องแก้สปริงนะครับ แต่ว่าที่น่าเสียดายจริงๆก็คือตัวสีนะครับที่รูปโปรโมทกับตัวที่อยู่ใน Bandai Mania เนี่ยอ่าสีเนี่ยเป็นสีเงินเมทัลลิกนะครับแบบเงาเงามาเลย แต่ว่าของจริงก็เป็นแบบนี้นะครับ สีเนื้อพลาสติก คือเข้าใจแหละว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่ต้องเสียดสีถูกไหม แต่ว่าที่เสียดสีจริงๆเนี่ยมันก็มีมันก็ไม่ได้ทำให้ตรงสีตรงนี้มันเสียดสีกันถูกไหมแบบตรงนี้มันก็ไม่ได้โดนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมให้คุณผู้ชมนึกถึงตัว High Spec Belt ของ Geats ที่ตรงไหนที่เสียดสีเนี่ยเขาจะเว้นไว้เป็นสีเทาเงินพลาสติก แต่ว่าตรงไหนที่ไม่ได้เสียดสีเนี่ยเขาจะ paint มา ผมอยากให้ทำกรณีเดียวกัน หรือไม่ก็ทำให้สีตัวพลาสติกเนี่ยเหมือนกับตัวของ Buffa ที่เป็น Premium ดี เอ็กซ์ ที่หล่อมาเป็นสีเหมือน metallic แบบอันนี้มาเลยอะคือตอนแรกผมนึกว่าตัวนั้นนะมัน paint แต่ว่าอันนั้นคือเป็นสีพลาสติกที่ทำออกมาได้เหมือนกับสีฉีดมาก แต่ว่าทำไมอันนี้ไม่ทำนะครับ ผมไม่ทราบนะ สุดท้ายก็จะเป็นตัวของ zero three PROGRISEKEY นะครับ มาในสีเงินเทาพลาสติกนะครับ พร้อมกับสีแดงเมทัลลิกตรงนี้ แล้วก็จะมีเขียนว่า Kamen Rider zero three ตรงนี้นะครับ พร้อมกับหน้า zero three ตรงนี้นะครับ มีตั๊กแตนนะครับผมนะปุ่มเป็นสีอย่างนี้นะครับ ใช้ถ่าน สาม เอ เอ้ย ไม่ใช่ แอล อาร์ สี่สิบสี่ สาม ก้อนนะครับผมตรงนี้มี คิว อาร์ code ให้ด้วยนะครับผมลำโพงอยู่ตรงนี้นะนะลองกดดู zero three jump แล้วก็ create นะครับ zero three ability นะครับ Zia and Arc ability นะครับผม Outsider's ability นะครับ อ่าแล้วก็วนมา zero three jump เหมือนเดิมแล้วนะครับผม ทีนี้มันมีสองโหมดนะครับ กดค้างไปปุ๊บก็จะเปลี่ยนโหมดนะครับ พร้อมกับเสียงที่พูดว่า go to next singularity นะครับ
お前とこの私が面白い。さあ、飛びましょう。さらなる高みへ。
ประมาณนี้นะครับผม ก็จะวนกลับมาเสียงแรกแล้ว พอเปลี่ยนกลับไปโหมดแรกนะครับผมก็จะพูดว่า Kamen Rider zero three นะครับ ประมาณนี้ มาในส่วนของเข็มขัดนะครับผมถ้ายังใส่พวกหน้ากากยูนิตอื่นๆอยู่นะครับ ก็ให้ถอดออกซะนะแต่ว่าขออวดก่อนว่า High Spec Belt นะครับ เพื่ออะไรนะอ่ะทีนี้วิธีถอดนะครับ คุณจะทำแบบนี้ก็ได้ คือกดเข้าในแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าตัวยูนิตอันนี้เนี่ยมันมีปุ่มมาให้นะครับ เผื่อคุณผู้ชมยังไม่ทราบนะ จะมีปุ่มตรงนี้นะครับผมกดปุ๊บก็จะปลดล็อกนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็ กดเอานี้ออกนะครับผม แล้วดึงออกมาโบะเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ยูนิตออกมาแล้วนะครับอ้าวเทียบกัน ศูนย์สอง กับ ศูนย์สาม นะครับ สังเกตว่าผมก็ติดแม่เหล็กเสริมเข้าไปเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าไม่งั้นง่อยนะ ทีนี้วิธีการติดตั้งนะครับผมก็ให้เลื่อนออกไปสุดนะครับ แบบนี้ให้มันยืดออกมานะแล้วก็เอาตัวกิฟต์นะครับผมให้มันโดนกันทั้งสองอัน แบบนี้นะครับ แล้วก็กดจะมีปุ่มบนล่างก็สไลด์เข้าไป กดเข้าไปแบบนี้นะก็จะมีเสียงใส่ยูนิตนะครับผมเหมือน Zero Two เลย แล้วก็สไลด์เข้าไปแบบนี้นะครับผมจะเป็นอันเสร็จสิ้นกับการติดตั้ง Zero Three Driver Unit นะครับผมมาในช่วงของลูกเล่นนะครับผมขั้นแรกเนี่ยก็ให้เปิดปีกออกมาแบบนี้ แล้วก็กดลงไปเสียง Standby ก็จะเหมือนของ ศูนย์สอง เลยนะครับผมแล้วก็กดแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผม ก็จะเป็นบทพูดแบบเต็มนะครับผมเริ่มมาที่ one one prediction two two intelligence three three circles go beyond one two three Kamen Rider zero three is there arc นะครับผมก็แบบจัดเต็มเลยนะก็ยาวขึ้นมานิดนึงนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมไม่นึกว่าจะมีเสียงเวอร์ชันเต็มด้วยนะครับผมนึกว่าจะมี ไอตัวแค่ go beyond one two three นะครับแค่นั้นแต่ว่าอันนี้คือเขาใส่มาให้ด้วยไม่แน่ใจว่าอนาคตเนี่ยจะมี เสียงแปลงร่างแบบเต็มโผล่มาหรือเปล่านะครับผมก็รอดูกันไปเนาะแต่ว่าใส่มาก็ขอบคุณนะครับ พอแปลงร่างเสร็จแล้วนะครับผมกดตรงนี้หนึ่งทีจะเป็นท่าไม้ตายแบบต่างๆนะครับ ก็จะเป็น Life on Big Bang นะครับ ต่อไปจะเป็น Arrow on Big Bang นะครับผม Blade on นะครับ แล้วก็จะเป็น Bullet on นะครับถ้ากดสองทีจะเป็นท่าไม้ตายของร่างนี้นะครับผม ก็จะเป็นเสียงของ zero three Big Bang นะครับ ต่อไปนะครับผมเราสามารถเลือกท่าไม้ตายได้นะครับผมอย่าง Life on Arrow on Blade on Bullet on เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับผมด้วยการกดค้าง อ่ะอันนี้ขึ้น Life on ก็คือเรากำลังเลือก Life on นะครับแต่ผมไม่เอา อ่ะสมมติผมเลือก Arrow on นะครับกดที่หนึ่ง จะเป็น Arrow on นะครับ Bullet on แบบนี้นะครับผมทีนี้กดหนึ่งทีนะครับข้างบนเนี่ยจะเป็นเสียงนักแสดงนะครับ มีทั้งหมดสิบสามเสียง
悲しい結論かい。確かにラーニングしたよ。君の願う力を。ゼイン、お前はもはや善という仮面をかぶった別の何かだ。お前を倒すのは善でも悪でもない。第三のシンギュラリティへと到達する我々。仮面ライダーゼロスリーだ。ゼイン、お前の結論は完全なる敗北。仮面ライダークロニクルはもう終わった。なのにまだ悪を裁く気か、ゼイン。お前が望む未来はやってこない。ゼイン、お前の結論は我々が止める。ゼイン、いや、桜井優斗。君が生きていた未来を予測したんだが、その荒廃した未来を生んだのが誰かわかるか。ああ、他でもない。君が使っているその力だ。すべての発端はゼインだ。その力は存在すべきじゃない。ただ、我が予測に従うのみ。
สิบสาม เสียงจะมีทั้งหมดเท่านี้นะครับผมกดอีกทีนึงก็จะวนละ
仮面ライダーゼロスリー。
แบบนี้นะครับผม อ่าคืนร่างก็พับแบบนี้แล้วก็สไลด์ไป แบบนี้นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกโหมดหนึ่งนะครับผม
Go to next singularity.
Go to next singularity นะครับ
お前とこの私が面白い。
จะรันไปเหมือนในในเรื่องเลยนะครับ
さあ、飛びましょう。さらなる高みへ。
ก็จะเป็นเสียงแปลงร่างแบบสั้นนะครับผมเริ่มที่ go beyond one two three เลยนะครับไม่ได้เริ่มที่ one one prediction แล้วนะครับทีนี้เสียงท่าไม้ตายนะครับผมก็จะมีเท่านี้นะครับผมที่แตกต่างจากแบบยาวนะครับผมเสียงนักแสดงก็สิบสามเสียงเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าไม่ตายอื่นๆก็เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วถ้าใส่แบบไม่กดอะไรเลยล่ะ ก็จะเป็น zero three ability นะครับ ลูกเล่นทั้งหมดที่เล่นกับตัว Hiden Zero One Driver เนี่ยก็จะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นกับชิ้นอื่นในเรื่องคร่าวๆกันนะครับ ว่ามีลูกเล่นเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับผม แต่ว่าเมื่อกี้ถ้า authorize ไปแล้วเนี่ย กดย้ำกดตรงนี้อีกรอบหนึ่งจะเป็น go to next singularity นะครับผม
Zero three jump! Authorize. Shut right. Kamen Rider zero three! Is there are? Zero three jump! Zero three blast! Zero three jump! Zero three blast! Zero three jump! Kamen Rider zero three!
เฮ้ยสีก็เข้ากันดีนี่หว่า คือด้วยความที่ตัวพินทุกอย่างเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันเหมือนกับของ Zero One Driver นะทีนี้พอ พอกดท่าไม้ตายปุ๊บมันก็จะไล่มาเหมือนกับตอนที่เล่นกับ Zero One Driver ละ ทีนี้พอกดไล่อะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนกับเล่นกับตัว Zero One Driver ซึ่งแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันไม่มีระบบท่าไม้ตายถ้ามันไม่ใช่ คีย์ของมันอะไรอย่างเงี้ย เท่เว้ย
Zero three jump! Zero three rise! One, one prediction, two, two intelligence, three, three circle, go beyond, one, two, three, Kamen Rider, zero three! Is there are? Zero three!
Conclusion.
Attache case opens to release the sharpest of blade. Blade Rise. Progrise key confirmed. Ready to utilize. Zero three ability. Zero three Slash! Full charge! Zero three
ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว DX ZERO-THREE PROGRISEKEY and ZERO-THREE Driver Unit นะครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับ ลูกเล่นอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องสีแล้วก็พวกที่มันงงแงงงงแงงตอนปิดฝาอะไรอย่างเงี้ยนะ ถามว่าคุ้มราคาไหมผมได้มา พันหกร้อย บาทก็โอเคนะ ก็สุดยอดนะถือว่าคุ้มราคาดีนะครับ แต่ว่าคนที่ได้มาเกินราคา สองพัน อะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบบ เซ็งๆบ้างเพราะว่าสีอะไรเงี้ยมันไม่ได้ตอบโจทย์แล้วก็ความงงแงงอะไรของมันนะเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าโดยรวมก็โอเคผมให้สัก เจ็ดจุดห้าแปด เต็มสิบแล้วกันนะครับผม ถ้าใครสนใจชิ้นนี้เนี่ยในพวกแอป ซื้อของออนไลน์หรือว่าในกลุ่มซื้อขายใน Facebook ก็น่าจะยังมีขายอยู่นะครับผมในราคาที่เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับผมถ้าเกิน สองพัน ต้นๆเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับแต่ว่าถ้า แล้วแต่คนนะครับผมใครพอใจราคาไหนก็ซื้อราคานั้นนะครับไม่ว่ากัน นะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าตัวตัวนี้เนี่ย เล่นเป็นยังไงนะครับผมหรือว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากที่จะสนับสนุนผมโดยตรงเลยนะครับผมสนับสนุนค่าของเล่นในการรีวิวต่างๆนะครับก็สามารถกด Super Thanks มาได้นะครับผมจะเป็นการขอบคุณอย่างมากเลยนะครับที่สนับสนุนการรีวิวของเล่นของผมแล้วก็ถ้าผมนะครับผมขาดตกบกพร่องข้อมูลอะไรตรงไหนนะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมหรือว่าอยากดูรีวิวชิ้นไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เช่นเดียวกันเผื่อผมมีก็จะหยิบมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมส่วนถ้าใครนะครับอยากติดตามไลฟ์สไตล์การเก็บของเล่นของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์แกะกล่องชิ้นนี้เนี่ยผมไลฟ์แกะกล่องสดๆก่อนนะครับไม่ได้แกะตอนรีวิวเนาะเพื่อเป็นหลักฐานการ เคลมหรือว่ามีตำหนิอะไรก็จะได้มีหลักฐานไว้ในช่องทางออนไลน์นะครับหรือว่าโพสต์ต่างๆข่าวสารของเล่นการบ่นเรื่องของเล่นต่างๆที่ผมสนใจเนี่ยก็สามารถไปติดตาม ไอ จี นี้ได้นะครับผมผมใส่ลิงก์ไว้ที่ description แล้วเหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าผมได้ของเล่นชิ้นใหม่เนี่ยผมก็จะโพสต์ลงใน โพสต์ของ YouTube นะครับก็จะมีสองช่องทางมี YouTube แล้วก็ Instagram นะครับผมที่สำคัญเลยนะครับห้ามพลาดเลยอันนี้ก็คือกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับถ้าลงคลิปแล้วเนี่ยก็จะสามารถมาเป็นเมนแรกกันได้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ พอดีเลย zero one zero two zero three นี่ครบนะ